เมื่อช่วงที่แล้วเราก็ได้ฟังการร้องเพลงจากคนมีฝันคนใหม่อย่างลุงเทนที่หวังมาต่อสู้หาทุนการศึกษาให้กับเด็กด้อยโอกาสในวัดที่เขาอาศัยอยู่
หลวงปู่ทวดเหยียบใจ ใจพี่ใส ผ่องแผ้ว เหมือนแก้วปน
มาฟังนักร้องนำโชคเราบ้าง ฟอร์มว่าไงครับ
ก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณคุณลุงเทนด้วยครับที่ คือเมตตาน้องๆครับในวัดแล้วก็คือไม่ได้มาเพื่อประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็คือมาเพื่อ อนาคตของตัวน้องๆเองก็คืออยากจะฝากบอกน้องๆคือถ้าฝันอะไรก็อยากจะ ไปให้มันถึงที่สุดแล้วก็คือผู้ใหญ่นะเขาก็มอบโอกาสให้เราเต็มที่แล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ยเต็มที่กับสิ่งที่ตัวเองเนี่ยฝันอยากจะเป็นแล้วก็ให้ตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดครับ
เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับมันก็เหมือนเหมือนเหมือนฟอร์มเหมือนกันนะก็สู้มาตั้งแต่ตัวเล็กๆนี่แหละใช่ป่ะ
ครับผม ใช่ครับ
ประกวดมาเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่งนะลูกพี่ฟอร์มเนี่ยก็โตขึ้นมาแล้วเขาก็มาจนได้ เป็นนักร้องเห็นไหมแสดงว่ามันเราต้องไปได้ทำได้นะครับผมขอบคุณนะครับพี่ฟอร์มครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
มาฟังคณะกรรมการของเราบ้างนะครับผมเชิญพี่เอครับ
ขอบคุณลุงเทนมากนะครับ จริงๆแล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างของ คนที่อยู่ในสังคมแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ตัวผมเองผมก็อยู่ในวัดมาก่อนเหมือนกัน ใช้ชีวิตเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยอยู่กันตามภาษาเพื่อนฝูง แต่นี้เพื่อนเนี่ยบางทีแล้วเด็กเยอะ มันก็จะมีนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่มันขึ้นอยู่กับจิตใจของเรานะลูกว่าเพื่อนชวนเนี่ยอย่างชวนหนีโรงเรียนกันบ้างเนี่ย เราจะไปหรือไม่ไปทั้งๆที่เรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ดี มันอยู่กับตัวเราเหมือนกัน แต่ผมเชื่อเลยนะว่าเด็กพวกนี้เป็นเด็กดีแน่ๆ แล้วต้องดูแลอย่างทั่วถึงแน่ๆ เพราะอย่างลุงเทนเองเนี่ยโถรีดผ้ารีดผ่อนให้เหมือนลูกเหมือนเต้าเลยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นนะลูก ทำอะไรก็แล้วแต่คิดให้มาก แล้วก็ดูแลท่านเป็นการตอบแทนท่านอย่างน้อยๆเราเป็นเด็กดีนะลูกนะ เพื่อไม่ให้ผู้ใหญ่แล้วก็พระสงฆ์องค์เจ้าท่านเสียกำลังใจ ท่านพยายามมอบสิ่งดีๆให้ นะครับ พวกเราเป็นกำลังใจให้ ลุงเทนน่ะเป็นคนที่แบบผมมองอย่างนี้เลยนะว่าลุงเป็นคนที่ทำตัวมีประโยชน์ทุกวันน่ะ ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเลยนะ แล้วมันได้สร้างกุศลผลบุญไปทุกวันทุกวันพอกพูนกันไปนะครับ ตรงนี้น่าชื่นชมจริงๆอ่าส่วนในเรื่องของการร้องเพลงขึ้นมาเสียงเต็มมากเลยนะนะโมนะโมเนี่ย แล้วมันมีลูกเอื้อนของการเป็นเหมือนอยู่วัดอ่ะมันจะมีนะโม มันจะเข้ามาเลยนะฮะตอนนั้นแต่ลุงเทนวันนี้สิ่งหนึ่งเลยอ่ะ ลุงเป็นคนที่ร้องเพลงเป็น แต่ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่ามันอาจจะลูกเอื้อนมันอาจจะยังไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่ ในวันนี้นะครับอย่างเช่นยอมมอบใจ ไปให้ อะไรอย่างเงี้ยครับคือมันจะมีลูกรายละเอียดบ้างแต่วันนี้ ผมไม่โทษลุงผมคิดว่าลุงอ่ะน่าจะทำได้แต่ประหม่าเหลือเกิน
ใช่เพราะมือแล้วสั่นนะสั่น
ประหม่ามากอาการประหม่าเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมันไม่กล้าที่จะทำอะไรแล้วจะปล่อยอะไรนี่ขนาดประหม่านะฮะเพราะอะไรรู้ป่ะผมเห็นสีหน้าลุงอ่ะสีหน้าลุงกระตุกเลยยึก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 เลยเห็นมันออกมาทางสีหน้าเลยเข้าใจครับเข้าใจได้หลายๆคนที่เวลาขึ้นมาร้องเพลงแม้แต่ทั้งนักร้องเองนะฮะเวลาที่มีการแข่งขันเนี่ยขึ้นไปเนี่ยบางทีว่าสนุกสนุกนะแต่เวลาขึ้นเวทีประกวดเนี่ยมันอดประหม่าไม่ได้แต่ถามว่าร้องเพลงเป็นไหมเป็นเลยครับก็ขอให้โชคดีนะครับและขออนุโมทนาบุญด้วยครับ
เชิญพี่ฝนครับ
คือนั่งฟังแล้วก็นั่งยิ้มค่ะรู้สึกชื่นใจแล้วก็ ดีใจแทนเด็กๆที่ได้มีโอกาส มาอยู่ในที่ที่ดีๆต้องพูดอย่างนี้ขอบคุณลุงเทนมากๆนะคะแล้วก็ขอกราบ นมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่วันนี้ทำชื่นใจชื่นใจจริงๆ และตอนที่ลุงคุณลุงสอนเด็กๆร้องเพลงเนี่ยต้องไม่ใช่อารมณ์นี้แน่เลย
ครับผม
ต้องเป็นอารมณ์ที่มันดีกว่านี้ใช่ไหมลูกอันนี้แบบลุงเทนแบบเนี่ยต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นล้วนๆตื่นเต้นล้วนๆมือนี่แบบโหเนี่ยสั่นไปหมดกำไม่รู้จะไปกำตรงไหนร้องเพลงก็ไม่รู้จะผายตรงไหนดีจะจีบตรงไหนดีแต่ฝนเชื่อว่าลุงเทนร้องเพลงได้ ร้องเพลงได้ดีด้วยแล้วเปล่งเสียงออกมาชัดเจนชัดถ้อยชัดคำเพียงแต่ว่าพอมันแบบมันตื่นเต้นล้วนๆอ่ะมันควบคุมไม่ได้นะคะ ขอแค่ไม่ตื่นเต้นก็พอละค่ะแต่วันนี้ตื่นเต้นนิดนึง
ขอบคุณครับ เชิญอาจารย์แม่ฮะ
ค่ะพี่เทนสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โมทนาสาธุบุญด้วยนะคะกับการให้โอกาสเด็กๆทุกคน
ครับผม
ที่อยู่ที่วัดทั้งหมดเลยมันเป็น บุญใหญ่นะจริงๆหมูหมากาไก่แมวเขาเอาไปทิ้งวัดเรายังเลี้ยงเลยนี่นะภาษาอะไรกับคนนะ
ครับ
นะคะจริงๆวัดนี่เป็นที่ นอกจากเราจะต้องไปศึกษา เรียนรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาเกี่ยวกับธรรมะแล้วเนี่ย ยังเป็นที่ที่แบบแบ่งเบา ภาระสังคม เป็นหลักเลยนะตอนนี้นะเหมือนเป็นหลักเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัตว์ พวก สัตว์จรจัดทั้งหลายแมวอะไรก็นึกอะไรไม่ออกไปทิ้งวัดนึกอะไรไม่ออกไปทิ้งวัดคนก็เหมือนกัน วัดก็รับหน้าที่ไป ซึ่ง รู้ว่าเหนื่อยนะบางทีก็เหนื่อย แต่ด้วยความที่เขาอยู่ใกล้ธรรมะไง ใจมันเหมือนกับแบบว่าเฮ้ยมันไม่เคยหนักเลย เพราะที่เขาอยู่มันเบาแล้วก็โมทนาด้วยนะพี่นะไว้มีโอกาสพวกเราจะชวนชวนกันไป
ครับ
ไปทำบุญเนาะ
ครับ
ไปช่วยทุนเด็กๆบ้างอะไรบ้างเท่าที่เราสามารถทำได้ก็โมทนาบุญกับพี่นะคะส่วนเรื่องการร้องเพลง จริงๆร้องเป็นเลยแหละชอบตอนที่เกริ่นขึ้นมาตอนสวดเลยนะเหมือนเลยรู้เลยว่าเออเขาเป็นสายสวดจริงๆ
ครับ
นะคะแต่พอเริ่มเนื้อจริงๆเนี่ยเหมือนออก ออกออกช้าออกหมัดช้าตื่นเต้นออกสตาร์ทก็เหมือนจะช้าไปนิดนึงพอตั้งหลักได้สัดส่วนจังหวะก็ดีนะแต่ว่ามันก็ยังมีความสั่นของเสียง แล้วก็ลูกที่มันไม่กล้าเล่นนั่นแหละพี่ทุกอย่างมันมาจากความตื่นเต้นทั้งหมด แต่ไม่เป็นไรหรอกพี่เนาะเราก็ได้มีโอกาสมาทำแล้วมันเป็นเวทีของโอกาส เราได้มาก็ถือว่าได้ทำแล้วผลจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่าฉันนะมาแล้วได้ทำแล้ว
<chuckles> ครับ
ขอให้โชคดีนะพี่นะ
ครับขอบคุณครับ
แชมป์สามสิบสี่สมัยของเราน้องปลายจากกำแพงเพชรนะครับตอนนี้สะสมเงินไปทั้งสิ้น ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อีกหนึ่งคนที่มีฝันนะครับลุงเทนจากกรุงเทพมหานครอยากได้เงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้เด็กด้อยโอกาส หนึ่งคนที่จะมีโอกาสเข้าไปร้องเพลงกับนักร้องนำโชคจะเป็นใคร หนึ่งคะแนนแรกนะครับผมจะขอจากพี่สุถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ หนึ่งคะแนนแรกนะครับ พี่สุจะให้ใคร แชมป์หรือลุงเทนครับ
ปลายค่ะ
น้องปลายครับ หนึ่งต่อศูนย์นะครับปลายนำอยู่หนึ่งคะแนนคะแนนที่สองนี้ผมจะขอจากพี่ฝนนะครับถ้าพี่ฝนให้ปลายปลายจะเป็นแชมป์ต่ออีกหนึ่งสมัยส่วนลุงเทนกลับวัดครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ หนึ่งคะแนนนี้นะครับลุงเทนต้องการมากที่สุดไม่เช่นนั้นกลับวัดนะครับ
ปลายค่ะ
น้องปลายครับ สองต่อศูนย์นะครับปลายได้เป็นแชมป์ต่ออีกหนึ่งสมัยครับพี่เอครับหนึ่งคะแนนให้ใครครับ
น้องปลายครับ
น้องปลายเช่นเดียวกันครับสามต่อศูนย์คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับ เอาละวันนี้ลุงเทน
ครับผม
ไม่เสียใจนะ
อืมไม่เสียใจต้องสู้ต่อครับ
อื
ต้องสู้ต่อเนาะ
<chuckles> ครับผม
มต้องสู้ต้องสู้
เหมือนที่เราบอกกับเด็กๆบอกกับทุกคนมันต้องสู้นะ
ครับผม
แล้วมันก็ต้องสู้จริงๆปลายวันนี้ ก็สายประกวดเหมือนกันเนี่ยแม่นไหมลูกนี่เขาก็ประกวดเขาโตกว่าหนูแค่ ห้าปีเท่านั้น ปลายอยากจะบอกอะไรกับน้องๆหรือลุงเทนเชิญครับ
ก็อยากจะให้กำลังใจครับทำดำรงความดีทำแบบนี้ต่อไปครับผม วันนี้ผมก็ได้รับโอกาสมา น้องๆอาจจะยังไม่ได้รับแต่ส่วนผมได้รับโอกาสมาแล้ว ผมก็ไม่ได้เรียนเหมือนกันครับแต่น้องๆได้เรียน วันนี้ถ้า ได้เข้าไปเปิดแผ่นป้ายก็จะแบ่งเงินรางวัลส่วนหนึ่งให้กับน้องๆครับ
เฮ้ย สาธุลูก ทำบุญอีกแล้วปาย
เออดีจังเลยเออ
ทำทำไปลูกทำทำสาธุ
อืม
เออ
วันนี้นะครับขอบคุณน้องปลายด้วยนะที่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งที่จะได้ให้กับน้องๆนะครับผมก็ตั้งใจเช่นเดียวกันว่าเราจะผมจะให้เด็กๆเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าเขายากจนนะครับเพราะเขามีความฝัน ฉะนั้นถ้าเขาได้ทุนต่อฝันของเขา มันจะไปไกลขึ้น นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ลุงเทนวันนี้นะครับรับ ห้าพัน บาทกลับวัดครับ
แม้ว่าวันนี้ลุงเทนจะทำฝันไม่สำเร็จแต่ด้วยจิตใจและสิ่งดีๆที่ลุงทำแชมป์ของเราเมื่อเห็นดังนั้นจึงขอร่วมทำบุญแบ่งปันทุนการศึกษาให้กับเด็กๆที่ด้อยโอกาส และตอนนี้น้องปลายก็ต้องร้องเพลงคู่กับนักร้องนำโชคเพื่อไปสะสมเงินรางวัลซึ่งทั้งคู่จะต้องทำโชว์ให้ถูกใจคณะกรรมการเพื่อกดโหวตให้ ยี่สิบโหวตจะได้ดาวหนึ่งดวงมาลุ้นเอาใจช่วยให้ทั้งคู่ได้ดาวไปสะสมเงินกันเยอะๆนะครับ
ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับทุกท่านไปพบกับน้องปลายและน้องฟอร์มในเพลงจดหมายจากแม่ครับ
ขวัญ หายจดหมายของแม่ส่งมา เนื้อจดหมายเขียนว่าทุกตรมเจียนบ้า หน้าฝนแล้ง พ่อก็ซ้ำมีอันต้อง ตายเพราะมีโจรปล้น ควายใช้อุบายเสแสร้งซ้ำยิงแทงพ่อยับดับสิ้นใจ บาปซ้ำกรรมมา น้องสาวข้า เป็นไป โดนขืนใจเป็นบ้าใบ เสียคน
แสนช้ำดังโดนเท้ายำดวงแดง ท้ายจดหมายของแม่ ระบายทุกแย่แก่ทุกทน ข้าวไม่เหลือและเกลือไม่พอรู้ไหมแม่เฝ้ารอขอน้ำใจลูกบางหาสตางค์มาบ้านบางสี เจ้าเป็น นักร้องร่ำรวยทองเงิน มี ช่วยแม่ที่แม่ไรที่ไม้ปอง
งอยเหงา คำเช้าแสนเศร้า อุรา แม่จะรู้ไหมว่า ลูกแม่บากหน้า มาเป็นนักร้อง ไม่ได้ร้องเพลงเลยสักวันหัวหน้าคอยกีดกันใช้ทุกวันทุกวี เขาให้มีหน้าที่แบกกลอง ค่าตัวที่มีวันละยี่สิบสองทน แบกกลองเพราะบัญชาหัวหน้า วง
โอ้ยหิว หิวจนสายกิ่วอดเอา แม่จะรู้หรือเปล่าลูกแม่กินข้าวกับเกลือพริกผง สร้อยและแหวนที่แม่ให้มา เห็นหัวหน้า ท่านยืนแล้วก็ลืมคืนให้ถามที่ไรก็ทำเล่นองค์ แม่ทุกเต็มกลืนลูกขอคืนป่าดง หัวหน้าวงขอ สร้อยคอ ผมคืน
โอ้โหสุดยอดนะครับคว้าไปห้าดวง โอ้โหมาวันนี้นะครับสุดยอดนะครับเพชรตัดเพชรนะครับ
ไม่ใช่
โอ้โห เฮ้ย เสน่ห์ของเขานะมันมีความแหลมหวานกับมันมีความนุ่มหวาน
นุ่ม
ใช่
มันผสานกันแล้วมันกลมกล่อมนะมันเหมือนอาหารจานหนึ่งเลยล่ะ
อืม
โอ้ดีงามเลยนะอย่างที่บอกคว้าไปห้าดวงจะหาหนึ่งหมื่นเจอหรือไม่ไปที่ต้น
สอยดาว
สอยดาว
และก็เป็นช่วงเวลาของต้นสอยดาวแล้วเลยครับที่จะทำความฝันให้เป็นจริง วันนี้น้องปลายกับน้องโฟก็ร้องเพลงเข้ากันได้อย่างกลมกล่อมจนทำให้ทั้งคู่ได้รับดาวไปสูงสุดถึงห้าดวงเรามาเอาใจช่วยให้ทั้งคู่สะสมเงินรางวัลไปได้เยอะๆนะครับ
มาแล้วครับต้นสอยดาวจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับวันนี้น้องปลายสะสมเงินไว้อยู่นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทได้ดาวไปห้าดวงนะครับ ต้องเลือกนะครับหนึ่งในหกนะครับผมหาให้เจอนะครับ หนึ่งหมื่น อยู่ตรงไหนหมายเลขแรกอะไรดี
ให้พี่ฟอร์มเลือกก่อนเลยครับ
อ่ะพี่ฟอร์มเลือกก่อน
โอ้โห เดี๋ยวเปิดมาแป้วเลย
<laughs> เอาฟอร์มลองคิดดูหมายเลขอะไรหมายเลขแรก
ก็ต้องเลือก
ห้าครับ
ห้านะครับ
อ่า
หมายเลขห้านะครับหมายเลขต่อไปอะไรดี
เลขหนึ่งครับ
เออั
หมายเลขหนึ่งนะคร บอ่าโอเคหมายเลขต่อไปอะไรดี
ห้าบวก ห้าบวกหนึ่งเป็นหก
หกครับ
หมายเลขหกนะครับนี่คุณเอชยา
พี่บวกของพี่นะไม่เกี่ยวนะเว้ย
คุณเอชยาบอกว่าหกนะครับ
เดี๋ยวจำหมายเลขพี่เอไว้ด้วยนะ
เออเอาหมายเลขอะไรต่อไปดี
พี่พี่เคยได้พี่เคยได้มาแล้วเลขสาม
สี่สี่
เลขสาม
เอาสามก็สี่เอาไงเอาเอาสิ
เอาว่า
เอาแล้วแต่
เอาหมายเลขอะไรครับ
สี่ครับ
สี่
หมายเลขสี่
เออ
สี่
หมายเลขสุดท้ายครับที่เลือกหมายเลข
สามครับ
สามนะครับมา
สาม
หมายเลขหกก่อนไหมหมายเลขหกหมายเลขหกก่อน
ฟอร์ม
หมายเลขหกนะครับ
เลขหกนี่ของใครของใคร
ของเราหนึ่งหมื่น
ใครเลือกครับ
หนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่นนะครับ
หนึ่งหมื่น
อ่าเพิ่มไปแล้วตอนนี้นะครับ
เออ
ทะลุไปแล้วครับห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันบาทแล้วครับอ่า
นี่
สี่ใครเลือก
สี่พิสูจน์เลือก
สี่โซมา
พี่โซ
หมายเลข สี่นะครับหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เท่ากัน
ห้าแสนแปดหมื่นสามพันบาทแล้วครับหมายเลขต่อไปเอาเลขสามแล้วกันเลขสามเลขสาม
เลขสาม เลขสามพี่ฝน
คุณฝน
ใครเลือกใครเลือก
พี่ฝน
ฝน
พี่ฝนนะพี่ฝนเลือกนะครับ หมายเลขสามนะครับหนึ่งหมื่น เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทแล้วครับมาดูหนึ่งก่อนนะครับ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
เท่าไหร่
หนึ่งหมื่น
เท่าไหร่
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
ถ้าใบนี้หมื่นขอนักร้องนำโชคหลักพันนะครับ มาดูนะครับ หนึ่งหมื่น ตอนนี้ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทแล้วครับ
ไอ้ยา
โอ้มาดูมาดูของฟอร์มนะครับมาดูของฟอร์มถ้าฟอร์ม เจอ หนึ่งพัน ทุเรศมาก แต่ถ้า สองพัน ถือว่ายังดีอยู่
ใช่ใช่ใช่
เอาจะเพิ่มไปอีกเท่าไหร่นะครับ อะไรนะครับ
มา
ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทแล้วครับ อ่ามาดูมาดูมาดูหมายเลขสองนะครับหมายเลขสองเฉลยกันหน่อยนะครับหมายเลขสองนะครับเป็นหนึ่งพัน
เออไม่มีคนเลือกเล
เลย
ย
เออดีมากเลยไม่มีใคีรเลือกพันเลยนะอ้าววันนี้อย่างที่น้องปลายบอก
ดีด
น้องปลายได้เงินมาแล้วนะครับก็อยากที่จะมอบให้กับน้องๆเชิญหนูบอกอะไรกับเด็กๆเชิญครับ
อยากส่งมอบโอกาสนี้ให้น้องๆได้ไปเรียนต่อให้มีอนาคต ให้ดีกว่านี้ครับผมครับอยากให้กำลังใจให้สู้ๆต่อไปครับถึงมันจะเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องไปน้อยใจอะไรครับผมมอบให้ ห้าพัน บาท
มอบให้ ห้าพัน บาทนะครับ
สาธุ
สาธุ
สาธุลูก
น่ารักมากเลยนะครับเอาละวันนี้นะฮะสรุปกันหน่อยนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มอบเงินรางวัลเพื่อเติมแรงใจฮึดสู้ชีวิตสานความฝันของคุณให้เป็นจริง ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
น้องจำก็พูดเหมือนพี่จ่อยแล้ว
นะคะ
ขอบคุณน้องฟอร์มด้วยนะครับขอบคุณครับวันนี้นะฮะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านคณะกรรมการนะครับคุณผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้โควิดยังคงอยู่กับเราโควิดมันไม่ได้มาด้วยความรักมันมาเพื่อจ้องทำลายฉะนั้นเราอย่าทำลายกันเองก่อนหาเกราะป้องกันเพื่อทำลายไวรัสโควิด และสิ่งที่ป้องกันได้ดีที่สุดวัคซีนที่ป้องกันได้ดีที่สุดก็คือความรักของพวกเราทุกคนนั่นเองนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชค
เต้นไปยกส้นตีนให้กรรมการ
เธอรู้บ้างไหมว่าใครคนหนึ่ง แอบคิดถึง เธออยู่ทุกลมหายใจ
แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้น้องเหมือนน้องรีบๆอะค่ะ
ทำไมครับคุณฝน
ทำไมอ่ะ
ก็ได้ไงเมื่อเช้ามาไม่ได้โกนขน
ก็
ต้องโกนเนี่ย ไม่ต้องโกนก็ได้
คน
อ่ะล้อเล่นล้อเล่น
บ้าบอคนไม่ใช่ไก่มาโกนขนทำไม
เออ เดี๋ยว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 
ล้อเล่น
ดวงตาหันหลังให้พี่เอดูสักแป๊บไม่รู้
หันหลัง เออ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 
บ้าเขาโกนแล้วแต่เขาโกนแต่ข้างหลังมา
อยากเห็นแบบไม่โกนไหม
ไม่ตาม
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเหรอ
ของเราไม่ใช่มีแค่ขนมันจะมีด่างดวงด้วย เพลงที่คุณจะร้องคือเพลง
กระทงหลงทางครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เพลงตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอามาร้องวะชอบเพลงนี้เหรอ
หมดเพลงจะร้องแล้วครับ
อ๋อ
ครับ
เจ้าของเพลงนี้เขาตายไปแล้วนะลูกนะ
ตายแล้วเหรอ
ตายไปแล้ว
พวกเราอย่าลืมอุทิศบุญไปให้เขาบ้างนะ